สวัสดีครับ
ส่วนบรรยากาศร้านทองแม่ตั๊กในวันนี้ค่ะ
วันนี้ผมจะพามากิน
ครับ
เป็นวันที่สิบแล้วนะคะที่เปิดให้ลูกค้าเอาปี่เซียะมาขายคืน
ผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ นี่นะฮะ
วันนี้บรรยากาศก็บางตาอย่างที่เห็นนะคะ
โหดปะ
มีลูกค้าร้านทองเดินทางมาจากรามคำแหงนั่งแท็กซี่มา
โหดปะ โคตรโหดอ่ะดูดิ
บอกว่าตั้งใจเอาสร้อยข้อมือปี่เซียะมาขายคืนให้
เนี่ย ผัดกะเพราไข่ดาว กะเพราหมูกรอบผสมหมูสับไข่ดาวโอ้โหดูดิ
ก่อนหน้านี้ซื้อตอนที่ดูไลฟ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดูสิท่านผู้ชมโหดมากเลย
ตอนที่ซื้อมาหลวงพ่อรวยแล้วก็ไอ้ไข่ก็เอามาบูชาด้วย
โอ้โห
หลังจากบูชารู้สึกว่าการงานราบรื่นดีก็ศรัทธา
เยอะมากอ่ะ นะ
และตอนนั้นก็ไปซื้อปี่เซียะเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ย โหดมากเลยเนี่ยผัดกะเพรา
ราคาโปรโมชั่นในปีนั้นที่ซื้อ
หมูกรอบ
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาท
นะฮะ ตอนนี้
แต่ให้มารับสินค้าหน้าร้าน วันที่มารับสินค้าหน้าร้านนะคะลูกค้ารายนี้บอกว่าตกใจเลย
ตอนนี้เที่ยงตรงพอดีเป๊ะนะฮะเที่ยงเป๊ะพอดี
ของแถมมันเยอะมากสี่สิบชิ้น
เดี๋ยวกินข้าวดีกว่า
ฮะ
ยังคิด
จะอยู่ข้าวครับ
ของแถมสี่สิบชิ้น
ของแถม สี่สิบ ชิ้นยัง
ชิ้นละน่าจะชิ้นละร้อยกว่าบาทนั่นแหละ
จะอยู่ข้าว
ค่ะ
แต่อันนี้คือราคาขายใน Lazada นะ
กะเพราหมูกรอบ โอ้
แต่ถ้า
ค่ะ
ดู
ราคาต้นทุนถ้าเราซื้อเหมาเหมามาเยอะๆก็น่าจะแบบสักห้าหกสิบบาทหรือเจ็ดสิบหรือสี่สิบบาทอย่างเงี้ย
น่ากินมาก นี่ครับผัดกะเพรา
โหถูกลงไปครึ่งหนึ่ง
เออแถมไปสิบชิ้นก็เท่าไหร่เองเจ็ดร้อย
อ่าอันนี้เขาบอกว่าเขาได้ตั้งสี่สิบ
นี่ครับชิมครับกะเพรา
ชิ้น ตอนนั้นก็ดีใจแต่พอมาดูโหนกระแสมารู้ข่าว
หมูกรอบ จับเข้าไป
ว่าจริงๆแล้วน้ำหนักทองมันไม่ถึงเนี่ย
หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ
รู้สึกเสียใจวันนี้ตัดสินใจเอาทองมาขายคืนค่ะ
ก็ซื้อตาไข่เขาเรียกตาไข่นะครับ
อืม
วัดเจดีย์เป็นทองแล้วก็หลวงพ่อรวยเพราะเขาอะไรอ่ะเขาก็ทำบุญก็ทำบุญด้วยแล้วก็สร้อยปีเสียกำไรปีเสียวันนี้เอากำไรปีเสียมาคืนอย่างเดียวครับสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาทครับของแถมเยอะครับประมาณสี่สิบชิ้นครับก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมของแถมเยอะจังเขาคิดราคาเราแพงไหมอะไรเงี้ยครับซื้อผ่านออนไลน์
อืม ครบรสมาก กะเพราหมูกรอบ หวานเค็มเผ็ดอืม ครบรสดีนะ
ซี เอฟ โอนเงิน
อ๋อ
แต่มารับของที่ร้านนี่
โอ้โหปลาพริก
ทองเบา ก็ไม่ไม่โอเคใช่คือคือรู้สึกไม่ดีเลยว่าทำไมทำไมเขา มาคิดราคาเราแพงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
กะเพราหมูกรอบ
แล้วเมื่อ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานะคะ ตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจปคบลงพื้นที่พร้อมหมายค้นไปที่ร้านทองแม่ตั๊กด้วย
เนาะ
อุ้ยไปแล้วเหรอ
ค่ะ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานี้เอง
เนี่ยฮะ
นี่ดูไข่โอ้โห
เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตามโพสต์ของร้านทอง
ไข่ดาวทอดไม่สุก นี่ เฮ้ยแก้วน้ำบัง
ค่ะว่าทั้งหมด
อ่าทีนี้คุณผู้ชม
นี่ครับนี่ไข่แดงทอดไม่สุก
คุณผู้ชมลองจับตาหลังจากนี้ไปนะครับว่ามีคดีอะไรเกิดขึ้น
แล้วเอาไข่ มาราดตบหมูกรอบ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอันนี้คือเราพูดถึงในมุมของของความน่าจะเป็นกันแล้วกัน
นะครับ แล้วก็เอาเข้าปาก
นะฮะเราลองมาตั้งโจทย์ดูครับคุณผู้ชมครับว่าในกรณีที่ทางคุณตั๊กคุณเบียร์เองเนี่ยถูกตำรวจเองเนี่ยนะฮะจับกุมตัวไป
โอ้ นี่ครับเอาหมูเอาไข่แดงราดหมูกรอบ
นะครับแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับทางตำรวจเองได้มีการ
ไข่ดาว ไข่ไม่สุก
ฝากขังใช่ไหมฮะ ทางฝั่งของคุณตั๊กเองก็ประกันตัวปรากฏตำรวจไม่ให้ประกันพอตำรวจไม่ให้ประกันเนี่ยคุณผู้ชมครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคือเขาจะฝากเป็นผัด ถูกไหมฮะเขาฝากทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดผัดผัดละสิบสี่วัน
อืม
สิบ
ใช่ไหม
กินเลยได้แล้วนะ
สองเจ็ดสิบสองผัดละสิบสอง
พันสิบสองวันก็ไม่รวมไม่รวมไปทั้งหมดแปดสิบสี่วัน
สิบสองเจ็ดแปด
แปดสิบสี่เออสิบสองถูกต้องสิบสองคูณเจ็ดแปดสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแปดสิบสี่วันคุณผู้ชมครับทีนี้ในแปดสิบสี่วันเนี้ย
โอ้ไข่แดง
อืม
นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายแล้วของคุณตั๊กกับคุณเบียร์
อุตส่าห์เจาะไข่แดงไว้ตรงหมูกรอบแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยเขาสามารถที่จะ ยื่นประกันตัวไปเรื่อยๆนะแต่เราก็เชื่อว่าศาลท่านคงไม่ยอม
อืม ค่ะ
เพราะอัตราโทษสูงแล้วก็มีผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นแล้วมีการไปแจ้งความว่ามีการคัดค้านการประกันตัวอันนี้อันดับแรกนะ อันดับที่สองพอทั้งสองคนเนี่ย
ว้า เผ็ดมาก
ต้องอยู่ในเรือนจำทั้งหมดแปดสิบกว่าวันที่ยังไม่ได้ออกมาจนกว่าตำรวจจะทำสำนวนเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณผู้ชมครับจับตาดู
แซ่บมาก อร่อยจัดเต็ม
เผ็ดเหรอครับ
นะ นั่นคือใครจะ
อืม
manage เรื่องของเงินที่จะคืนให้กับทางฝั่งของลูกค้า
อืมค่ะ
ถูกไหม คือเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยก็จะเอาทองมาคืนเรื่อยๆ
เป็นนักรีวิวมันต้องกินอย่างนี้แหละ
เงินมันจะล่อยหลอเรื่อยๆเงินก็ต้องออกมาจากทางของคุณตั๊กกับทางคุณเบียร์
อืม
นี่ครับ
เพราะต้องมีคนเอาเงินมา
โอ้
manage ให้
โหเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหหมูกรอบ
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ทั้งสองคนยังอยู่ในเรือนจำ
อืม
ใครล่ะจะเป็นคนที่เอาเงินเนี่ยมาชดใช้ให้กับทางลูกค้าที่ต้องเอาเอาทองมาคืนเรื่อยๆพอไม่พอลูกค้าไม่ได้เงินคืน
อืม
ต้องทำใจครับกะเพราหมูกรอบ
ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรฮะเขาก็ต้องไปแจ้งความเพิ่มขึ้นอีกเพราะเขาเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
อัตราโทษของทางฝั่งของทั้งสองคนมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นอีก
อืม อืม
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็จะเป็นวงอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อืม
เนี่ยฮะ ก็ต้องไปตามดูนะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงผู้เสียหายจะมีเพิ่มมากขึ้นไหมแต่ในมุมผมผมเชื่อว่ามี
อืม
เพราะว่าวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยพออยู่ในเรือนจำแล้วใครจะเป็นเอาเงินเป็นคนเอาเงินเนี่ยมาจ่ายให้กับทางฝั่งของ
ลูกค้า
ลูกค้า เพราะต้องอย่าลืมนะว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในร้านทอง
อ้าวใครมาใบหวยอะไรตรงนี้น่ะ
อืม
แล้วไม่ได้เกิดขึ้นแค่ปี่เซียะ
อืม
มันเกิดขึ้นเหมือนจะเป็นแหวน
แรกใบรับประกันนะคะที่
นี่ครับแตงกวา อ้าวเฮ้ย
ที่อยู่เขียนในรหัสนะคะที่ว่า
อะไรวะเนี่ยลืมแตงกวาไปได้ไงเนี่ยโห
หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่าเฉพาะขายคืนนะคะ
เนี่ย นี่กะเพราหมูกรอบแตงกวา
แต่ว่ามาวันนี้หักไปที่ตอนแรกจะหักห้าสิบค่ะแต่ว่าก็ขอเขาไว้ว่าขอสี่สิบได้ไหมประมาณห้าหมื่นบาทก็ผิดหวังนิดนึงค่ะแต่ว่าถือว่าเรามาไกลก็ต้องยังไงก็ต้องขายอะค่ะวันนี้ไปซื้อขายร้านอื่นคงจะไม่ได้ขาย
โอ้ ไม่น่าลืมแตงกวาเลย อืม โอ้ดูหมูกรอบเลยดูด้วย
แล้วก็ไม่เคยคิดจะขายด้วยแต่ว่าพอมีประเด็นก็เลย
อันนี้หมูกรอบนะฮะ
คิดว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ขอบอกเลยว่า
ก็ผิดหวังนิดหน่อยค่ะที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบกำลังมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จัก
หมูกรอบเนี่ย กรอบ เนื้อแข็งดีหนังกรอบดีครับเนี่ย
เยอะแล้วก็เป็นคนใจบุญเนี่ยค่ะก็
ที่สุดของแก้
ผิดหวังค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเราอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ได้มีการไปร่วมไลฟ์นะครับก็จะแบ่งเป็น หลากหลายเหตุการณ์หลากหลายสินค้านะครับทั้งหมดสามสิบสองคน
ครับฮะ ฮะ ข้าวจะหมดแล้วเนี่ย อืมไม่น่าหมดเลยเพราะมันอร่อย
นะครับ บางคนเองก็ไปไลฟ์พวกอาหารเสริมโกโก้ช็อกโกแลตสบงสบู่อะไรก็ส่วนหนึ่ง
ไม่น่าหมดเลยเพราะมันอร่อยนะพี่ทินใช่ไหม
นะแต่ว่าเรื่องไปการไปไลฟ์ทองเนี่ยอันนี้ต้องโดนสอบเยอะหน่อย
ค่ะ
เพราะมันจะเข้าข่ายร่วมกันอะไรยังไงกันหรือเปล่า
กินแล้วต้องทำใจครับ ร้านเนี้ยอร่อยที่สุด
เพราะว่ามันมีประเด็น
แต่เอเทนต้องทำใจใช่ปะ
อืม
ที่ทางปปงเองเนี่ยกำลังไล่ถึงเส้นทางการฟอกเงินหรือเปล่าถ้าฟอกเงินแล้วคุณได้รับเงินพวกนั้นมาเนี่ย
อืม ฟินเกิน
ก็ถือว่าเป็นเงินโดยโดยไม่ชอบเหมือนกัน
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปปรึกษาทนายดูดูให้ดีนะแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ อืม
นี่นะครับ ใช่ไหมเพราะมันเข้าข่ายฟอกเงินตั้งเขาก็เข้าฟอกเงินใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินที่เขาให้ใครไป